สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะครับ กินเที่ยวกับน้าอั๋นวันนี้จะพาไปเล่นน้ำตกไปตั้งแคมป์กันนะครับ ก่อนอื่นก็มาแวะเติมน้ำมันที่น้ำมันพีทีแวะซื้อกาแฟกาแฟพันธุ์ไทยอร่อยมากครับทุกคน ใครมีบัตรแดงก็ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เราก็มาแวะที่วัดโปรยฝนมาไหว้ตาไข่กันนะครับ มาไหว้ขอพรก่อนออกเดินทางนะครับ ไปตั้งแคมป์ที่จังหวัดสระบุรี เราก็มาซื้อของไปบูชาไปให้ตาไข่นะครับ เป็นดอกไม้ธูปเทียนต่างๆ น้องข้าวปุ้นก็มาด้วย เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ เราแวะไปรับน้องข้าวปุ้นที่รามคำแหงนะครับ ที่บางกะปิ เราก็มาถึงวัดก็มาขอพรตาไข่ก่อนนะครับ วัดโปรยฝนนั่นเองนะครับ ซึ่งมีประชาชนมากมายเลยนะครับ มาขอพรตาไข่ก็ให้โชคกันไปทุกๆคนครับ เราก็ได้มาถึงที่ชะอมแล้วมาแวะทานอาหารที่ร้านดาบยาตำดังนะครับ เป็นร้านส้มตำมีไก่ย่างอร่อยๆให้ทานนะครับข้าวปุ้นก็ทานอย่างอร่อยเลยนะครับ เรามาถึงในช่วงบ่ายโมงพอดีนะฮะก็เลยมาแวะทานที่ร้านนี้แนะนำเลยครับ มีบริการส่งด้วยนะฮะส้มตำอร่อยมากนะครับ มีไก่ย่างมีต้มยำนะฮะส้มตำนี่อร่อยจริงๆนะฮะมาซื้อมาทานกันได้นะครับ แล้วเราก็มาถึงใกล้จะถึงที่ลานกลางเต็นท์แล้วนะครับลานของเราชื่อว่าลานโซริแคมปิ้งนะครับ
มีคนโดนหลอกโอนเงินใช่ไหม
หลอกโอนเงินไปด้วยอ่ะ
วันนี้โดนไปสามสี่คนแล้ว แล้วเราจะโดนไหมเนี่ย เราจะเป็นเหยื่อไหม
ไม่รู้ ไม่รู้
หนึ่งในนั้นก็มีเรา
เนื่องจากมีบุคคลถูกหลอกโอนไปยังเพจปลอมนะครับ โดนไปหลายหมื่นเลยนะครับ วันนี้ที่เพจปลอมนะครับ
คือทางที่เราจะมากางเต็นท์กันใช่ไหมลุง
แล้วก็มัดจำโอนจ่ายไปแล้วด้วย
โอนไปแล้วเต็มเต็มจำนวนเลย
มัดจำคนจ่ายไปแล้วเต็มจำนวน
แต่หาไม่เจอเนี่ย หาที่แคมปิ้งไม่เจอเนี่ยเจอโดนดีแล้ว
อันนี้ บ้านลำบ้านเรา ก็ไม่ใช่
เดี๋ยวทางนี่
เราจองอันไหนกันนะ
ฮะ
เราจอง
โดนหลอกแล้ว
จองวันนี้แหละ
ไม่ใช่เราจองอันหมู่บ้านไหนนะ
มีคนไปโพสต์ในกลุ่มจุดกลางเต็นท์ว่าโดนไปสองสามคนแล้ว เดี๋ยวดูกัน
ไม่แน่ใจ
อ่ะ
แต่จะโดน หนูคือหนึ่งในนั้นในสี่คน
ลุ้นกันลุ้นกัน ทางก็โอ้โห เป็นไงอะ
ถ้าโดนแล้วทำไงอะถ้าโดนแล้วทำไงจะไปนอนไหนอะทีนี้
ก็ กลับบ้าน
ฮะ
กลับบ้าน
กับ <laughs> ฝนก็จะตก
โอ้ย
นี่แหละนี่แหละ
น้ำ
นี่แหละ
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ
ใช่ไหม
ใช่เนี่ยตรงนี้แหละ
ใช่ เย
น้ำก็ไม่ได้เล่น้
เขาเขามากางกันหมดแล้ว
แต่ละมือแต่ละเด
เราต้องไปติดต่อเขา เรามาลุ้นกัน
แต่ละมือแต่ละเด
นี่ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึง ถึงแล้วนี่นี่ใช่ไหม
เราต้องมา
นี่ถึงแล้วเย
เราต้องไปลุ้นกันว่าเราจะโดนหรือไม่โดนวันนี้แหละ
้ ชื่ออ่านยากเหลือเกินได้เอาเต็นท์มาไหมอ่ะ
เดี๋ยวไปติดต่อสอบถามกัน
ลมอ่อนพัดโชยมา
นี่
เจอ
น้ำ
ไม่โดน
ปลอม
เย้
เรามาถึงเราก็ไปแจ้งแอดมินนะครับว่าจะมากางเต็นท์ที่นี่โซน A นะครับ เราก็เตรียมของลงรถกันนะครับ ไปกางเต็นท์กันริมติดริมธารเลยนะฮะที่เราจะกางนะครับ เป็นบรรยากาศโอ้โหติดริมธารมีน้ำตกให้เราเล่นนะครับ เราก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะลงไปเล่นน้ำกันนะครับ ที่นี่น้ำใสมากนะครับ ทุกคนอยากให้ทุกคนมาเล่นน้ำมาพักผ่อนนะครับ มาเล่นน้ำกันชิลๆนะครับ ดูฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเจาะแจ๊ะแคมป์นะครับ วันนี้วันหยุดก็จะมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กันเยอะหน่อยนะครับ เพราะที่นี่อากาศดีนะครับในยามค่ำคืนนะครับ ฝนก็ตกปล่อยๆในช่วงนี้นะครับ น้ำมีให้เล่นตลอดในช่วงฤดูฝนนะครับ พอเล่นน้ำเสร็จนะครับ เราก็ออกไปหาเตรียมอาหารกันนะครับ ไปซื้อกุ้งสดๆเลยนะฮะมีบ่อกุ้งมาขายตรงบริเวณทางเข้าหมู่บ้านชะอมนะฮะมีเผาให้พร้อมเลยนะครับ สามารถมาเลือกได้มีหลายเกรดหลายเบอร์นะครับตัวใหญ่ๆตัวเล็กเลือกได้เลยนะครับ เป็นกุ้งออกนะครับ สดๆเลยนะฮะแล้วยังมีกุ้งแช่น้ำปลานะครับ กุ้งดองซีอิ๊วนะครับ ดองตัวใหญ่ๆเลยนะครับ น่าทานมากแล้วยังมีปลาแซลมอนนะครับยำปลาแซลมอนก็มีนะครับครับปุ้นก็มาเลือกดูของกินของใช้นะครับ เพื่อที่จะไปทำอาหารกันที่แคมป์นะครับ นี่นี่ก็มีเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ มีของหลากหลายเลยนะครับ มีทุกอย่างนะครับ เครื่อง ผักสวนครัวนะครับ มีเครื่องปรุงนะครับ มีอาหารแพ็คสำเร็จรูปนะครับ มีหมูต่างๆ หมูกระทะเป็นแพ็คก็มีนะครับ นี่เราก็ได้ซื้อหมูนะครับ ไว้ทอดกินนะครับ แล้วก็ซื้อหมูสามชั้นนะครับ ไปย่างกับเตาบาร์บีคิว ของเรานะครับที่นำมาย่างกินในคืนนี้นะครับ มีหลายอย่างเราก็มาซื้ออาหารครบทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาที่แคมป์กันนะครับข้าวปุ้นก็ลงไปเล่นน้ำต่อครับ ดีใจมากเต้นใหญ่เลยนะฮะที่ได้เล่นน้ำนะครับ เจอน้ำเย็นๆแบบนี้ข้าวปุ้นก็ชอบเลยครับ แล้วตกดึกมานะครับ ไปอาบน้ำแต่งตัวก็มาทานข้าวมาปิ้งย่างกันนะครับ ที่เราไปซื้อมามีไส้อ่อนย่างนะครับ มีสามชั้นย่าง กุ้งสดๆเลยนะครับ ย่างบนกระทะบาร์บีคิวถาดใบนี้ราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท แค่หลักสิบเองนะครับ น่าใช้มากเป็นกระทะเทฟลอนนะครับเช็ดออกง่ายไม่ติดกระทะนะครับ กินกันแบบจุกๆเลยครับ กินเสร็จเราก็ไปเข้านอนแล้วตื่นเช้าขึ้นมาข้าวปุ้นก็ลงน้ำทันทีทันใดเลยนะครับ เล่นน้ำเย็นๆนะครับใต้ร่มไม้และผมก็พามาเดินดูบ้านพักสามเหลี่ยมนะครับ ด้านนี้เป็นบ้านห้องพักนะครับ ติดริมธารมีน้ำตกให้เล่นหน้าบ้านเลยนะครับ มีตาข่ายให้นั่งเล่นชิลๆนั่งปิ้งย่างหมูกระทะก็ได้นะครับ บรรยากาศช่วงนี้เป็นช่วงเช้าๆนะครับ หลังละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อทางเพจ Zodiac Villa and Camping มาเลยได้เลยนะฮะ ห้องน้ำมีนะครับ ด้านนี้เป็นลานกางเต็นท์ของโซน A ก็จะมีห้องน้ำหลายห้องอยู่นะครับ เดินลงไปก็สามารถเล่นน้ำริมธารได้เลยนะครับ เป็นริมธารที่ไม่ลึกมากนะครับ เด็กๆสามารถเดินเล่นน้ำได้เลยตรงนี้นะครับ ผมมาครั้งแรกผมก็ประทับใจมากและชอบที่นี่อยู่ท่ามกลางหุบเขาติดลำธารนะครับ สามารถลงเล่นน้ำเดินเล่นชิลๆนั่งแช่น้ำได้ทั้งวันเลย บรรยากาศดีมากมีหมูกระทะบริการใครจะทานหมูกระทะก็ติดต่อที่เจ้าของร้านได้เลยนะครับ ต้องสั่งล่วงหน้านะครับ เด็กๆเล่นสบายเลยครับดูนะครับ ใครจะมาพักที่นี่ก็กางเต็นท์นะครับ คนละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับกางทับหนึ่งร้อย บาท มีคาเฟ่บริการด้วยนะครับ กินเที่ยวกับน้าอั๋นแนะนำที่นี่เลยครับ สวัสดีครับ